น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ Like สาระ Channel น้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อเรื่องมหากุศล3อย่างทำให้ได้ใน1ปี หายทุกข์สุขมาแทน ก่อนรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ เรานับว่าโชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้บำเพ็ญทานกุศลในแต่ละครั้งในชีวิต บุญน้อยบุญใหญ่ บุญไก่บุญกา ปู่ย่าตายาย ปลูกฝังเราตั้งแต่เล็กๆจนเป็นที่คุ้นหูกัน ท่านผู้ฟังครับมหากุศลใหญ่ที่ปรากฏในการทำบุญในปัจจุบันนั้น พบว่ามีความนิยมหรือมุ่งเน้นในการทำบุญด้วยวิธีการทำทานต่างๆ มากกว่าการบำเพ็ญบุญกิริยาให้ถึงพร้อมทั้ง3ประการคือ ทาน ศีล ภาวนา อานิสงส์ของการทานและศีลนั้นทำให้ได้ซึ่งความสุข ความสำเร็จ และสมบัติต่างๆ เช่นสวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัติ อีกทั้งยังพบว่ามีการตั้งเจตนาในการบำเพ็ญบุญ เพื่อหวังในความสุข ความสำเร็จ และสมบัติต่างๆ มหากุศลใหญ่ที่หนึ่งครั้งในชีวิตควรทำให้ได้ 1. บุญกฐิน หลังจากที่ออกพรรษาแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงการทอดกฐิน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 จึงถือว่าเป็นบุญเฉพาะกาลไม่เหมือนการทอดผ้าป่า การทอดกฐิน ถือเป็นสังฆทานชนิดหนึ่ง หลายคนยังไม่ทราบเรื่องอานิสงส์การทอดกฐิน การทอดกฐินคือการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างน้อย5รูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์นั้นเป็นเอกฉันท์ ให้เป็นผู้รับกฐินนั้น ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง หากเกิดเป็นคนในชาตินี้ หากอยากมีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน ผ้าป่า ติดต่อกันอย่างน้อย3 ปีติดกัน การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้น ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นถึงประธาน หรือกรรมการที่สมัยนี้มีการกำหนดว่าต้องบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้น หมายถึงเป็นกฐินสามัคคีที่ทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพได้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ใส่ซอง 1 บาท หรือ1,000 บาท ก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพได้บุญทั้งสิ้น ในชาดกซึ่งเป็นเรื่องเล่าถึงการบำเพ็ญทานบารมีขององค์พระประถมสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เราเห็นภาพความสำคัญของบุญกฐินอย่างน่าอัศจรรย์ โดยกล่าวว่าอำนาจบุญกุศลที่ได้ถวายผ้ากฐินเป็นกุศลผลบุญที่ใหญ่หลวง ผู้ถวายจะปรารถนาความสำเร็จใดๆในภพชาติใหม่ ก็จะสำเร็จได้ดังมโนรสความปรารถนา ถ้าปรารถนาพุทธภูมิก็ดี ปัจเจกภูมิก็ดี สาวกภูมิก็ดี สาวิกาภูมิก็ดี เมื่อมีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็จะได้สำเร็จดังมโนปณิธานที่ตั้งไว้ ผู้ที่ได้มีส่วนร่วมในกฐิน ย่อมได้อานิสงส์ ผู้ชักชวนในการทอดกฐินก็ได้อานิสงส์กฐินมิได้มีอานิสงส์เฉพาะเจ้าของกฐินเท่านั้น แม้ผู้ชักชวนให้ผู้อื่นทอดกฐิน ถ้ารู้จักวิธีในการอธิษฐานบุญก็ย่อมได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกัน อานิสงส์การทำบุญทอดกฐินมีดังต่อไปนี้ 1. ทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ 3. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ 5. ทำให้เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป 6. ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียง เกียรติคุณ น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือ มหากุศลใหญ่ ประการที่สองคือ การฟังเทศน์มหาชาติ การเทศน์มหาชาติ คือการเล่าเรื่องมหาเวสสันดรชาดก อันเป็นพระชาติสุดท้ายของพระบรมโพธิสัตว์ ซึ่งได้บำเพ็ญมหาบารมี ก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และออกบวชบำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเทศน์มหาชาตินิยมทำกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยา โดยจัดเป็นพระราชพิธีประจำปีระหว่างเดือน 11 ถึงเดือน 12 และเดือนอ้าย ส่วนพิธีเทศน์ของราษฎรนิยมทำกันในวันออกพรรษาเดือน 11 การเทศน์มหาชาติมีทั้งหมด 13 กัณฑ์คือ 1. กัณฑ์ทศพร กล่าวถึงพระนางผุสดีทรงขอพรจากพระอินทร์ 10 ประการ กัณฑ์ที่สองหิมพานต์กล่าวถึงพระเวสสันดรบริจาคช้างปัจจยนาเคน กัณฑ์ที่สามทานกัณฑ์กล่าวถึงพระเวสสันดรบริจาคสัตตมหาทาน กัณฑ์ที่สี่วนประเวศกล่าวถึงพระเวสสันดร พระนางมัทรีและสองกุมารเดินชมป่า กัณฑ์ที่ห้าชูชกกล่าวถึงนางอมิตตดาให้ชูชกไปทูลขอพระกัณหาชาลี กัณฑ์ที่หกจุลพลกล่าวถึงชูชกหลอกนายพรานเจตบุตร กัณฑ์ที่เจ็ดมหาพลกล่าวถึงชูชกหลอกพระอัจจุตะฤาษี กัณฑ์ที่แปดกุมารกล่าวถึงชูชกทูลขอพระกัณหาชาลี กัณฑ์ที่เก้ามัทรีกล่าวถึงพระอินทร์ได้ถ่วงเวลาพระนางมัทรีไม่ให้ไปทันเวลา กัณฑ์ที่10สักกบับกล่าวถึงพระอินทร์แปลงกายเป็นพราหมณ์มาทูลขอพระนางมัทรี จากพระเวสสันดร กัณฑ์ที่ 11 มหาราช กล่าวถึงพระเจ้าสญชัยไถ่ตัวสองพระกุมาร แล้วเชิญพระเวสสันดรกลับมาครองเมือง กัณฑ์ที่ 12 เฉาะกษัตริย์ กล่าวถึงกษัตริย์ 6 พระองค์ พบกันแล้วดีใจ และส่งกันแสงจนสลบ พระอินทร์บันดาลฝนให้ตก และกัณฑ์ที่ 13 นครกัณฑ์ กล่าวถึงพระเวสสันดร พระนางมัทรี และสองกุมาร เสด็จกลับเมือง บริบูรณ์ด้วยวงศาคณาญาติ ท่านผู้ฟังครับ โบราณอาจารย์ได้แสดงถึงอานิสงส์การตั้งใจฟังเทศน์มหาชาติให้จบภายในวันเดียว ครบบริบูรณ์ เป็นเหตุให้สำเร็จความปรารถนาทุกประการดังต่อไปนี้ 1. เมื่อตายไปจากโลกนี้แล้ว จะพบพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าในอนาคต 2. เมื่อดับขันธ์จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เสวยทิพย์สมบัติอันโอฬาร 3. จักไม่ตกนรกเมื่อตายไปแล้ว 4. เมื่อถึงพุทธกาลพระศรีอริยเมตไตรแล้ว เทพบุตร เทพธิดาจะได้จุติลงไปเกิดเป็นมนุษย์ 5. ครั้นได้ฟังพระธรรมเทศนา ก็จะได้บรรลุมรรคผล นิพพาน เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา มหากุศลใหญ่ข้อที่ 3 ได้แก่ การสร้างอุโบสถ ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยนี้ การสร้างอุโบสถ การสร้างวัด ต้องอาศัยกำลังทรัพย์และกำลังคนมหาศาล เพราะต้องสร้างวัดให้เพียบพร้อมด้วยสถานที่ร่มรื่น มีอาคารโรงเรือนมากมาย โดยเฉพาะมีโรงอุโบสถหรือโบสถ์ สถานที่จะต้องใช้เพื่อการทำสังฆกรรมสำคัญหลายๆ อย่าง เช่น การให้อุปสมบทแก่ภิกษุ การสวดอัพภานกรรม การสวดญัตติทุติยกรรม การสวดญัตติจตุตถกรรมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เนื่องจากโบสถ์ที่สร้างขึ้นทุกวันนี้ คณะสงฆ์สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นอาคารอเนกประสงค์ รวมทั้งใช้เป็นที่ประชุมสงฆ์ ที่แสดงธรรม ที่ฝึกอบรมสมาธิภาวนา ที่สวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็น และที่พักสงฆ์ชั่วคราวสำหรับต้อนรับพระอาคันตุกะ เพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างโบสถ์ถวายพระสงฆ์จึงได้บุญกุศลยิ่งใหญ่ทั้งชาตินี้และชาติหน้า กล่าวกันว่า ชาตินี้ผู้มีศีลเป็นพื้นฐานที่ถวายโรงอุโบสถย่อมได้ความปลื้มปีติสุขอย่างสูง เมื่อได้ทราบว่าพระสงฆ์ได้ใช้โรงอุโบสถที่ตนสร้างอย่างคุ้มค่า เกียรติคุณของผู้ถวายย่อมฟุ้งขจรไกล ผู้ถวายย่อมได้สดับพระธรรมเทศนา เพิ่มพูนศีล สมาธิ ปัญญา ทำให้จิตใจของตนสะอาด สว่าง สงบสุขได้ แม้จะสิ้นชีพไป ก็ไม่หลงทำกาลกิริยาเมื่อตอนตาย ย่อมมีอารมณ์ยึดมั่นในกุศล เป็นอาสันนกกรรมที่ดี นอกจากนี้ ชาติหน้าหากยังมีกิเลสหลงเหลืออยู่ เมื่อถึงแก่กรรมลง ย่อมได้ไปเกิดในกำเนิดที่ดี มีความสะดวกสบาย ที่เรียกว่าสุคติโลกสวรรค์ อันเพียบพร้อมด้วยสิ่งที่ประเสริฐที่พึงพอใจ อันเป็นฝ่ายโลกิยสมบัติ และจะได้บรรลุธรรม ขั้นฌาน อภิญญา อริยมรรค อริยผล และกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ